Aches and pains here and
godzilla ปะทะคองเนี่ยกว่าจะได้ดูบอกเลยว่าเส้นทางเนี่ยมันไม่ง่าย ในเดือนมิถุนายน สองพันสิบเก้า Warner Brothers เนี่ยแย้มๆว่าอาจจะเลื่อนฉายจากกำหนดเดิมเนี่ย สิบสาม มีนา สองพันยี่สิบ ทั้งที่ผู้กำกับอาดาบิกะเนี่ยเพิ่งประกาศปิดกล้องไปหมาดๆเอง ซึ่งสื่อคาดการณ์ว่าหรือว่าจะมีการถ่ายซ่อมแฟนๆเริ่มกังวลนะครับ แล้วกลัวว่ามันจะไปเลื่อนไปชนกับหนังซัมเมอร์หรือว่าช่วงวันหยุดที่มีหนังเรื่องอื่นเนี่ยมาชนกันเพราะกลัวว่าจะซ้ำรอย King of the Monster ที่รายได้ไม่เปรี้ยงเท่าไหร่ แล้วของจริงก็มานะครับ เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ เกิดโควิด สิบเก้า ระบาดหนักทำให้ godzilla ปะทะคองและหนังทุกเรื่องเนี่ยเรียกว่าโดนเลื่อนยาวเลยนะครับทำให้หนึ่งปีเต็มผ่านไปในที่สุด godzilla ปะทะคองก็ได้ฤกษ์ฉายทั้งในโรงภาพยนตร์แล้วก็ เอช บี โอ Max พร้อมกันเลย แล้วก็ถือว่าบูมมาก เพราะหนังเนี่ยทำให้ได้เปิดตัวสุดสัปดาห์สูงสุดของหนังทุกเรื่องที่ฉายช่วงโควิดเลยนะครับเรียกว่าจะเกือบโดนเลื่อนสู่โดนเลื่อนของจริง แล้วก็สู่ความสำเร็จ